เล่นล่าสุดเนี่ยกดไป35ตัวมันกากอยู่ปะเนี่ยตาลดูเด็กดสโลอ่ะไม่กดเสมอให้กู
ไหนวะ 35 ฮะบวกหนึ่ง
แต่สอง ตาลบอกได้เอฟเคอ่ะ
รีเมคไม่ได้นี่ว่ากด5ใช่ดิ
User joined your channel.
เฮ้ยตาลทำดีๆได้ป่าวะมันเบนขนาดนี้เนี่ย
มึงยิงได้ตัวเดียวตัวฟรีด้วยมันวิ่งถือมีดมาด่ากูเมนนี่ คือเนี่ย
ตะกลางไว้น้อง
Spike planted.
อ้าววางแล้วตัวอะไรวาง อยู่ไหน
โอ้มันแถบเลยกลางบอมแล้วก็ขวาบอมดันทีไม่ได้ สวยบอม
อะไรวะไหนบอกดันไม่ได้ไง
Refreshing.
มันเป็น timing ไงเพื่อนดูให้อยู่ตอนแรก
ทำไมต้องมั่วอะไรอย่างงี้วะ
มั่วอะไรวะก็เพื่อนตัวตอนแรกมันดันไม่ได้
มึงก็ไม่ชวนคน
ไม่มันก็ไม่ก็มันดูอยู่มันดันไม่ได้ตอนแรกอะ
แล้วตัวมายิงกูนี่มึงมั่ง
ทำไมต้องมาอยู่ทีมเดียวกับแม่งด้วยกันไม่รู้เพื่อนอินโดกูอยู่ไหนวะ
ขอบคุณท็อปใช่แค่ เดียวแล้วไอ้จามันบูร่างอ้วน